วันนี้เป็นวันที่ 10 เดือนมีนาคม 2567 นะครับ ท่านไบเล่นะครับ มียอดพระป่าทีมคุณพ่อไบเล่จากประเทศสิงคโปร์ <coughs> และครอบครัว และคุณปลาปะนิกานะครับ จำนวนเงินที่จะมาถวายหลวงพ่อ 108,888 บาท
สาธุ
และมีเงินที่คนร่วมบุญในศาลากลางน้ำเมื่อวานนะครับ 16,690 บาท รวมทั้งสองยอดนี้รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 125,578 บาทครับพระอาจารย์ครับ
สาธุโมทนาด้วยมาร่วมสร้าง
โอ้ครับ แล้วก็มีรายชื่อ
ศาลาปฏิบัติธรรม
อยากให้ท่านไบเล่อ่านให้ฟังนะครับ เป็นภาษาอังกฤษครับ
ยินดี มิสเตอร์ไบเล่
大家好，今天我们把你们所捐的钱来 offering 给龙婆给这个沙罗排毒塞内。这边 total amount 在这边，然后我会一个一个念出来名字跟多少钱啊。第一个是 from Andrew Team Andrew Singapore，班用 Great 阖家平安1000块新加坡钱。丹耶卫阖家500，叶君豪200阖家，Kendrick Day 阖家50块，Andrew Kwek 阖家平安50，黄荣光阖家100新加坡钱，洪永昌阖家50块，陈伟明阖家100大元，王汉中阖家100新加坡钱，Michelle Tan 阖家200， Goh Kia Tiam 阖家50， Heng
เจียง
Chiang Huat 阖家平安200块，AK 科阖家平安100大元，林炳忠阖家平安100新加坡钱，钟家平阖家平安100块，林荣金阖家平安100，卢华忠阖家200。这个 from Team Andrew，Team Andrew 的 total amount 新加坡钱3470块，total amount Team Andrew Singapore。下来是 Mr. Kwek 啊，Mr. Tan，也是 Team Singapore from Hot Lot Siu。
这个是第二个 team donator Jackson Salawana 50， Jackson Salawana 50，这个应该是那个 Team Andrew 了。Dina Menon 和家平安50块，Andy Lin 和家50，朱建忠和家平安120块，这个 Andrew 的 team。下来是我的家人啊，这是兄弟姐妹咯。我们那个我阿莲全家50，郭家乐50，郭家轩50，吴永富50，杨雅顺和家50块。就是今天9月3号，2024年，今天星期六，我们来做 offering 给和尚的钱，都的泰国钱啊，108,888块泰币。谢谢大家，
สาธุ
祝大家身体健康，身体
ส
สา
健康，
าธ
ธุ
萨土萨土萨
สา
ุ
土
ธุ
สวัสดีครับ
อันนี้ถ่ายไว้
萨土。
เดี๋ยวก่อนใจเย็น
เดี๋ยวไปถ่ายไว้เลย
เอาจับมาพร้อมกัน
สาธุ
สาธุอาโมทนาด้วย สาธุ ท่าน
หลวงพ่อคะอีกนิดนึงค่ะแล้วก็ในส่วนของ
หัวหน้าพรรค
ขอเลขที่บัญชี มันจะมีส่วนที่ต้องโอนเพิ่ม
อาจารย์สุจินโนท่านก็ได้ เรื่องของ ค่าไฟค่าเก้าอี้ค่าน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะจำนวน 6,000 บาทก็ที่พ่ออเนกเรียบร้อยแล้วก็วันนี้ก็ เพิ่มให้พ่ออเนกอีก 2,000 ในเรื่องที่เราเพิ่มเติมมาในการค่าใช้จ่ายทั้งหมดอาจารย์สุจินโนท่านก็เป็นคนโอนเรียบร้อยเจ้าค่ะ
สาธุโมทนาด้วย
สาธุ
ค่ะแล้วก็ให้พ่อพูดเรื่องเต็นท์ที่อาจารย์
เตรียมที่จะเอาพระเอาป่า
อ๋อขออนุญาตกราบเรียนอาจารย์นี้ครับเนื่องจากว่าพระที่วางอยู่ในขณะนี้ มีพื้นที่ที่มีความจำเป็นที่ต้องใช้หน้างานในการก่อสร้างครับ
ได้
ขออนุญาตกางเต็นท์บริเวณด้านหน้าตรงลาน
หน้าศาลาเลย
ด้านหน้าศาลา
ลานที่เราเคยตั้ง
บวงสรวงนะครับ
บวงสรวงเจ้าค่ะ
ได้
ครับมีเจ้าภาพเต็นท์นะครับ
เหรอ
มากางให้คือวิศวกร
ดีดี
X ครับ
อ๋อ
แล้วก็
สาธุสาธุ
คนงานก่อสร้างร่วมด้วยทุกคนนะครับถือพาเลท พ่อจิร
สาธุ
ค่ะ
เดช
พ่อธีรเดช 1,000 บาทแล้วก็พ่
X
อรับเหมาอะ พ่ออ้วนอีก 500เนื่องจากเราจะซื้อพาเลทเพิ่มเพื่อให้ตั้งเป็น2ชั้นเจ้าค่ะเพื่อเรามี1อันแล้วก็เพิ่มอีก15แผ่นเพื่อให้
500
ได้
ชั้นละ 2เพื่อจะให้คนเข้าได้มาเห็นและได้กราบไหว้ก่อน
ครับ
ดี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 โมทนา
ให้เรียบร้อยเจ้าค่ะ
ครับ
ด้วย
งั้นต้องขออนุญาตอาจารย์กางเต็นท์แล้วไว้ที่บริเวณตรงนั้นเลยนะครับ
ได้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 
นะครับ ครับ ครับ
เพื่อใช้สถานที่ให้เป็นประโยชน์แล้วก็คนที่มาจะได้ร่วมอนุโมทนาบุญระหว่างที่ก่อสร้างให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีเพื่อให้ได้ขึ้นเฟส2โดยเร็วพลันเจ้าค่ะ
ได้ สาธุ ยินดียินดียินดี
แล้วหลวงพ่อครับ ที่คนทำบุญเก่ามาว่าอยากได้ วัตถุมงคลบ้างไปแจกเขา
วัตถุมงคลได้เดี๋ยวมันมีกล่องอยู่ไหนวะ
ได้เนาะ
มีเยอะอยู่เจ้าค่ะที่เราเข้าวันที่ 29มีอยู่
เอามาป่ะ ว่าเอาแบบไหนต้องการแบบไหน
เอาแบบทองหรือแบบดำ
แบบ ไปไหนก็ได้
แบบไหนก็ได้ครับไป
ไป ไหนก็ได้ไม่เป็นไร
พระยอดธงหรือเปล่า
ได้
พระยอดธงที่อยู่ในห้องนู้นน่ะ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
ประมาณกี่คน
อ๋อ
ป๊าป๊าหันหน้าแล้วก็ถ่าย
เจ้าก็เนี่ย
คณะไหนเนี่ย
เราไปได้นับตามนี้20 ไป
ได้ได้
25 คน
หนึ่งสองบวงสรวงวันที่9เนี้ยก่อน4
20
วัน โทรหาไปเลยว่าต้องการเงินไปบางรุงว่าไหมสร้างว่าไหมไปเลยบอกต้องการเงินทำ
อยู่ๆเขาถามไปเรื่อยเลยเหรอ
ใช่เจ้าค่ะใช่เจ้าค่ะหลวงตา
ใช่ใช่
โอ้เทวดาในตัวเขาก็แสดงว่า
ใช่ ครับ
แน่นอนอาจารย์
ก็คือได้
กระทุ้งมาเลยเฮ้ย
ใช่ครับ
เจ้าค่ะหลวงตาเจ้าค่ะ
ไปถามมิสเตอร์อาจารย์เบเล่หน่อย
ครับ
แล้วพอดีเลยเหรออาจารย์เบเล่บอกมี
ใช่ค่ะก็นึกถึงหลวงตาเลยเจ้าค่ะ
พอดีเลยครับ
เหรอ
แค่ภายใน 3 วันเท่านั้นเองได้เงินเป็นแสน
ใช่
เหรอ
ครับ
เนี่ยอาจารย์เบเล่เห็นยัง
เดี๋ยวลูกจะ
นี่ก็เขานั่งอยู่ด้วยกัน
ไม่เธอไม่ส่งมาให้ฉันเลยนี่หว่าที่จะไปโปรโมท
ผมจะไปอัดใส่กรอบให้อาจารย์ครับ
ไม่ส่งมาในนี้เนี่ย
ได้ครับไปครับไปครับ
ให้รับของเป็น สิริมงคลเป็นของอนุสรณ์เป็นของที่ได้ทำพิธีมาแล้วในวันที่อาจารย์เบเล่ก็ไปเป็นร่วมเป็นประธานด้วยสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุเจ้าค่ะหลวงตา
แปลด้วย translate
这些和尚是送给我们的新加坡的呢，
ถ่ายเลย
收那个纪念品，这个是 amulet 啦，这个 amulet 是 power 怪怪，OK，我会送回去谢给新加坡那边，OK，Thank you，谢谢。
สาธุ
สาธุ
ดีละดีละ
โอ้เนาะ
โอนแล้วแต่มึงลูกส่ง
ลอย
เลย
เมื่อคืนเป็นไงบ้างคะเจ้าหลวงพ่อเจ้าค่ะ
มีพลัง
ก็ดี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 
คนสลบเลย
อะไรนะ
เมื่อคืน
คนสลบกันเลยว่าเทพเยอะเกินครับอวยพร
อ๋อเหรอดีแล้วเพราะว่าเป็นงานใหญ่ไง บรรดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มากันหมด เขาก็ อยากจะมีความ
เดี๋ยวส่ง
หมายได้เรียกชื่อเขา
ครับ
ได้อะไรใช่ไหมเหมือนกับว่า
ใช่ครับ
คนเยอะก็จริงถ้าบอกว่าไม่เรียกชื่อเลยก็เหมือนกับว่า
ฮะ
9 กับ 888 เพิ่ม
ไม่ได้มีส่วนร่วม
ครับ
เดี๋ยว
อ้าวนายกนายขอนายกอะไรใช่ไหมผู้ใหญ่บ้านมาหน่อยกำนันมาหน่อย
โอนบอกนะ ทั่วใช่ไหมครับอาจารย์
ต้องเรียกทั่วเพราะว่าเราเองนะยังรอเลยใช่ไหม
ครับ
นาย พระปกใช่ไหม
ครับ ถึงคิวใช่ไหมครับ
ถึงคิวไงตื่นเลย
วับวับ
แล้วมันก็จะเป็นอะไรที่เป็นอนุสรณ์ไง
เขาตื่นใช่ไหมครับอาจารย์นี้
เพราะว่าพวกเทวดาก็ไม่ต่างอะไรจากเรานะถ้าเรียกชื่อนะหน้าบาน
อ๋อ
เพราะว่ามันเป็นพลังแบบว่าพลังสรรเสริญไงเป็นพลังที่แบบว่าเห็นไหมได้รับการประกาศบนฟ้าดินแล้วแบบว่าได้ทำคุณงามความดีเขาก็ยังเหมือนกับเรานี่แหละ
ครับ ที่ลมมาวิบวับวิบวับนี่คือเขา
แต่ละองค์มาไงเฮ้ยฉันมาแล้วเว้ยเฮ้ย
อ๋อ
เข้าใจป่ะ
อ๋อ
เหมือนกับจอมยุทธน่ะ
ตื่น
แต่ละค่ายมาไง
อ๋อตื่น
เขามาแล้วอ้าวอาจารย์ฉันมาแล้วนี่ก็มาแล้ว
ระวังครั้งนะไม่ระวังครั้ง
พระอาจารย์เจ้าค่ะตอน
ฮะ
ระวังบางอย่าง
ที่อาจารย์สุจินโนเขาประกาศถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าห้าพระองค์ มันก็อ่านชื่อมาแล้วลูกเกิดความปิติมันร้องไห้อ่ะมันร้องไห้เลยอ่ะเป็นอะไรเจ้าคะ
ขอเป็นปิติไงเธอไปเกี่ยวข้องอะไรกับเขามาก็ได้ เธอก็จะอ๋อเนี่ยเคยเป็นอาจารย์ฉันใช่ไหมเหมือนกับใคร เรียกถึง
มีแรงเยอะ
ครูบาอาจารย์เราก็รู้สึก
อืม
อินในบท เขาเป็นอาจารย์ฉันเหมือนกัน
มีพลังเยอะ
อาจารย์ปลุกเสก
เขาเป็นพ่อของฉันเขาเป็นแม่ของฉันเขาท่าน
มีพลัง
เขาเคยดูเคยปฏิบัติรับใช้แล้วถ้าเราเนี่ย ถ้าเราเป็นสมัยนักเรียนเราสนิทสนมกับครูคนไหนใช่ไหม
ครับ
เราเคยไปช่วยถ้าใครพูดถึงครูคนนี้นะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย ฉันน่ะรู้จักท่านเรารู้จักเขาเนี่ยเราคิดถึงเขาอะไรเงี้ย
แต่องค์อื่นๆที่มาก็ปกติเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่เขาก็มาประทานพรไอ้นี่มันลูกศิษย์เรานี่ว่าเขาก็
อาจารย์แล้วบนท้องฟ้ามีรูปพญานาค ท่านมา
มีหมดอ่ะถ้าคนดูจริงๆเนี่ย มันมีทุกเทพเลยเขาจะไปที่ไหนไม่ได้เขาว่าอยู่ข้างบนนั่นน่ะล่องลอยขนาดทำพิธีไหว้ราหูเนี่ยยังเต็มท้องฟ้าเลย
ใช่ครับ เมื่อคืนมีหมาหอนด้วยครับอาจารย์
หมา
ใช่
มันก็งงไง
ใช่ใช่เมื่อคืน
ใช่
ได้ยินเนาะผมก็ว่าเอ๊ะผมหูหนวกว่า
ครับครับ
คือวิญญาณน้อยใหญ่มันก็มารับพรจากไอ้
แต่ตั้งไกล
อ๋อ
พวกเทพใหญ่ไงเทพใหญ่เหมือนเศรษฐีไง
อ๋อ
เศรษฐีไปที่ไหนใช่ไหมพวกยากจนก็ท่านเศรษฐีเศรษฐีก็โยนเงินอันนี้ก็ มัน
เฮเข้ามา
พูดง่ายมันเปิดฟ้าไงเปิดสามโลก เปิดบนเปิดดินเปิดบาดาลเปิดฟ้ามันก็เลยกลายเป็นว่า คนที่ขาดจะมาขอ ใช่ไหมคนที่มากก็จะมาแจกเขาก็จะถือว่าเป็นงานเปิด ทั้งสามโลกธาตุนั่นแหละ